สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อจ้าเด้ออาหารกินแม่มอนตอนเช้า แม่มอนปิ้งหัวใจงัว แล้วก็ออมนอแนงใส่หมูสามสั้นเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็แจวเพียแจวบี กินกับอันนี้เนาะมาแซ่บๆแขกบรับเชิญกระเทม <laughs> มามาพี่น้องมากินน้ำกันมื้อนี้ลูกสาวกกมากินข้าวน้ำแม่เด้อมื้อนี้นางหลา มามากินน้ำกันจ้า
สบายดีพี่น้องย่ามมื้อเช้าเช้าก็บ่เช้าแล้วเด้อค่ะพี่น้องอ่ะ เอฟ ซี สิหักทุกคนเนาะทั้งไทยและลาวต่างประเทศอ้ามกินกับแม่นอนกับพี่หลาเหมือนเดิมมื้อนี้ก็ขึ้นมากินข้าวน้ำแม่พี่น้อง อ่ะ
อันนี้เพิ่นขึ้นมาแต่เช้า มาสากโคม เอาโคมมาสาก
มา
แซ่บแซ่บออมนอแนง <laughs> นอแนงแน่กะไว้แน่ยอดคนแค่แน่
อืม
ออมซะนี่นางมนต์ซื้อมาแต่ตลาดลักแปด
ครับพี่น้อง
ยังไม่ได้ออม <laughs> เขาไว้ในตู้ แม่มอนเห็นก็เลยแม่มอนโอ้ยออมกินก่อนหน้าวะอืม เอามาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทางลาวทางไทยทางต่างประเทศเด้อ กินข้าวน้ำแม่มอนนางหลาเด้อเพื่อนเพื่อนมิตรสหายลูกหลานหมดทุกคู่ทุกคนเนาะภายในและต่างประเทศ ทุกคำคอมเมนต์ ดีๆเนาะทุกกำลังใจ แม่มอนก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งหมดทุกคู่ทุกคนเนาะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองการงานให้ราบรื่นเด้อ <laughs> มาแซ่บๆมากันจ้า
มื้อนี้แดดเปรี้ยงเลยเนาะมื้อนี้บ่มี
แดดเปรี้ยงเลยมื้อนี้
บ่มีครึ้มบ่มีหยังเมื่อวานยังว่ามีครึ้มฝนอยู่
อืม อืม มื้อนี้คือสิบ่พ้นแล้วแหละแดดแบบนี้นะเฮ็ดออกขนาดเลยแหละ
ไปป่าบ่แม่
อืมไปหาเห็ดเนาะ
ไปบ่มื้อนี้ ไปหัวจ่ายเนาะ
ไป ไปหัวจ่ายแล้ว
อืมอืม คนก็เต้น
อืมข้าวหมูมันไปเวียก ไปเวียกมา
อืม
ตอนบ่ายไป ไปเวียกมาก่อน
อ่ะ
ไปธุระก่อน หัวจ่ายเฮ็ดปวกเลยไปหัวจ่าย
อืมบ่ต้องเฮ็ดดินเฮ็ดหยัง
เฮ็ดปวกเฮ็ดไข่ ไปหัวจ่าย บ่มีมะเขือใส่ บ่ได้ซื้อซื้อหมด
เบิ่งหน้า ปิดกินตลอด <laughs> ป่งน้ำมัน
เป็นอยู่บ่
อืมเป็นอยู่
เหยียบมันลองแซ่บขนาดเลย
แซ่บ
ออมนอแนงใครเคยกินอยู่บ่ออมนอแนงพี่น้องหมักแนงนะ หมักแนงไม่เกิดอยู่ดง ฮ้อน
อืมคนละค่ายเนื้อ มาหาอ่านเถอะ
หืม
เฮ้ยเฮ้ยฮะ
รถเข้ามาให้ทะเบิ้นซ้อม ยังไม่มีเวลาซ้อม ไปเวียกแล้วไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดเพื่อน เฮ็ดเพื่อนให้เสี่ยวอ่อนเบาจ้อย เบาจ้อยยังเมาน้ำเฮ็ดไปซื้อผ้าเมียไปซื้อเฮ็ดอยู่พระลานพอดี
มาจ้ะ ไปนี่เป็นยังไง
บ้านต้นติ้วเฮ็ดออก
อืม
ไปหลัดซื้อเฮ็ดไม่ค่ามาขาย เฮ็ดหลายเฮ็ดออกหลายทางน่ะ
อืม
บ้านเขาสอนบ้านน้องของเสาเตียงแล้วอยู่บ้านดอนติ้วเฮ็ดออกหลายเพิ่นโทรเอาเอื้อยเพิ่นไปหาเฮ็ด
อืม
สาวจ้อยกับพาเมียไป ยังบ่มาเจ้านี่ ม่วน
อืมมันทางเขตนะฮะ
แบบเขาเขาไปซื้อนี่อยู่ในบ้านอยู่บ้านนอกเขาหามาแล้วเอามาขายอยู่พลาน
อืม
เอามาขายอยู่ทาง
ขายใช้แบบ โลใช้ไปเนี่ย
แล้วหาชิปนี่แล้ว
อืม
เพื่อฮอตชิโน่ก็ แล้วหกสิบเจ็ดสิบนะ จะซื้อโลซ่าไปซื้อบ้านนอกโลซ่าเข้ามาขายโลสี่สิบอันนี้ ทำมันลายกับโลสี่สิบ ทางเชโน่ไปเอามาต่อก็ขายห้าสิบหกสิบ นั่นนั่นแหละ
หาเห็นมาเป็นแกะค่ะ ปลูกเจียว
เบอร์ ไปมา บ่เห็นเลย ไก่เจ้าหายไก่แก่เจ้าหายค่ะเสียแล้ว
อะไร จะไหน
ลูกคนหันแม่ลูกอ่อนสี่ตัวน่ะเลี้ยง
อืม
ลูกคนนะ อันนี้แก่เรื่องอะไรฮะ แก่นี่ก็ลูกตัวเดียว
อืม
มันเลี้ยงไก่ลูกไก่ลาดธรรมดานี่
อืม
ตัวมันมักไงอยู่
มันจะใช้ได้กี่ผูอัน อันป่าค่ะ มันเชียไปเลยไง ก็ถูกจ้ะ
ขากินเสียหยังมันไปนอนคอกเขา
น่ะ
จับมาขากิน มันไปสวนที่มันติดไก่แม่ มันมาเฮือน ไปสั่งให้ ลุงเบิ้ลจัดการ มันบอกคูณเลี้ยงมันไปเห็นยัง ไก่มันอยู่เฮือน ตัวแม่น่ะบ่เห็นสองมือสามมือนี่เลย แม่เสียนะ อีกหนึ่งเขายำมันไข่มันผักอยู่ป่าอยู่นี่
อืม ผักล้นแล้วทิศต้องทิศทำทิศแล้วก็จะออกของ
โดน
อืม
เขาจะมันผักไปไปหาบนนั้นหกทางเบื้องนะ ก็น้ำมันเนาะ น้ำผักมันออกมา
อืม
ก็ยินมันก้อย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 มันก้อยจะไข่อยู่ของพวกมัน
บ่เกี่ยง อืม บ่กินข้าวบ่กินน้ำเลยแหละ
มาลงแต่ห้างเลยแหละตะกี้ก็ไข่ในห้างนี่แหละ
อืม นะ
มาลงห้างเลยมูบย้อนขอยจนว่ามันตายข้างห้างบ่ไปเบิ่งพะยั่งอยู่ จ้อยจ้อย เสือเพียเนี่ยขมแซ่บ
อืม
ดีสองสงใส่
ด้านน้องพระแล้วประเทศแบบเนี้ย
หืม
แก้วจางๆแก้วบ่แซ่บน้องพระเฮ็ดนะ
อืมนั่งทางเห็ดเจียวแซ่บ
อืม
แต่เอือบแซ่บอยู่เอือบปิ้งแซ่บ
อืม
แต่เจียวแซ่บ อืมเอาของกินไปใส่ให้บตอมเลย
อ่ะเป็นหยัง
มันไม่จักโตเลย
มันฉลาดแม่ มันคิดว่าล่อมัน
อืม
<laughs>
มันไปใกล้เลยนะ
จุดจุดแล้ว
มันมาตอมถ่วยแล้วล่ะ
อืม มันหูจักอยู่ว่ากับดักมัน ว่ากับดักมันได้ มันบ่เข้าได้แม่
ตลาดเลย ยังไงเนี่ย อืมอันนี้จะกับอัดไว้เนี่ย
อืม
อัดไว้แม่แม่นี่นะ มันหนักแต่ของหวานเนี่ย ไปไปห่อนเหือห่อนเหือหยังพี่น้องเอ้ย ไปห่อนกับไปทอแม่มอนห่อนเด้อแม่มอนคนขี้ห่อนขนาดเลย
นั่นนอนนายังฮ้อนแม่
เหือย่อนเหือหยัง
มือลง
ไปห่อนเลยสมจังมันอัดหมดอ่ะนะ คนขั้วถ้าทางหน้าก็ เย็นนะ เพราะทางหน้าบนสิไพ่นะ แล้วขั้วทางขาเมืองหน้าตาเมืองนี่
อืม
มันก็เย็น ไปเผยไปถ่ายที่เขาข้างหน้ามันก็สบายส่งพวง นี่มันอัด อ้อมหมดเลย ฮ้อน
<laughs> มันยำหนาวเหมือนแกะอึกนะ ถ้าเอาเขาก็เอาเขา
น้ำหนาวอยากอัด
อืม
น้ำฮ้อนอยากแกะ
อืม ทำคำ
จ้าไก่นี่บ่กินเขาเนาะ
อืม อิ่มมึงเมายัก
อาคลิปนี้ก็ไปมอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่ง แม่มอนพากินพาเที่ยวด้วยจ้า
บายพี่น้อง
บาย